สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่อาจจะไม่ค่อยมีใครนึกถึงเท่าไหร่ คือจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเกิดว่านิโคลาเทสลาไม่เคยเดินทางมาที่อเมริกาเลย
เป็นคำถามที่ชวนคิดมากเลยนะคะ การลองมองประวัติศาสตร์ในมุมกลับแบบนี้เนี่ย มันทำให้เราเข้าใจความสำคัญของเทสลาได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ
ใช่ครับ เหมือนเรากำลังจะเข้าไปสำรวจโลกอีกแบบหนึ่ง โลกที่ ขับเคลื่อนด้วยวิสัยทัศน์ของโทมัสเอดิสันเป็นหลักเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งนั่นก็คือโลกที่พึ่งพาแต่ไฟฟ้ากระแสตรง หรือ DC ของเอดิสันเป็นมาตรฐานเดียวนะคะ ลองมาดูกันค่ะว่าหน้าตามันจะเป็นยังไง
ถ้าโลกขับเคลื่อนด้วย DC ของเอดิสันเป็นหลักเนี่ย จากข้อมูลที่เราดูกันมา ข้อจำกัดสำคัญเลยก็คือเรื่องระยะทางใช่ไหมครับ ส่งได้แค่กิโลเมตร 2 กิโลเมตรแค่นั้นเอง
ถูกต้องค่ะ แค่ 1-2 กิโลเมตรเท่านั้นเอง ทีนี้พอนึกภาพตามนะคะ เมืองใหญ่ๆ เนี่ยก็ต้องมีโรงไฟฟ้าเล็กๆๆๆกระจายตัวอยู่แทบจะทุกตารางไมล์เลยค่ะ
โห ทุกตารางไมล์หมายความว่าทัศนียภาพเมืองนี้เปลี่ยนไปเลยนะครับ คงเต็มไปด้วยปล่องควันโรงไฟฟ้าเล็กๆ ตามชุมชน เสียงดังมลพิษอีก
แน่นอนค่ะ ผลกระทบมันต่อเนื่องกันไปหมด ลองนึกถึงต้นทุนสิคะ โรงไฟฟ้าเยอะขนาดนั้น ค่าไฟก็จะแพงมาก แพงลิ่วเลยค่ะ
แพงจนอาจจะไม่ใช่สาธารณูปโภคพื้นฐาน แต่เป็นของฟุ่มเฟือยไปเลย
ใช่ค่ะ น่าจะเป็นแบบนั้นเลย คือมีเฉพาะคนมีฐานะหน่อยถึงจะเข้าถึงได้ แล้วมันก็จะส่งผลกระทบไปถึงภาคอุตสาหกรรมด้วยนะคะ การปฏิวัติอุตสาหกรรมครั้งที่สองที่ต้องใช้ไฟฟ้าเยอะๆเนี่ย อาจจะชะงักงานไปเลย
เพราะว่าโรงงานใหญ่ๆ ก็สร้างลำบาก ต้องไปตั้งติดกับโรงไฟฟ้าของตัวเองเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ การขยายกิจการก็ยาก มันเป็นวิสัยทัศน์ที่ค่อนข้างจำกัดอยู่ในพื้นที่เล็กๆ จริง ๆ ค่ะ
แล้วพวกแหล่งพลังงานธรรมชาติใหญ่ๆล่ะครับ อย่างน้ำตกไนอาการาที่ทรงพลังมากๆ นี่ คือแทบจะหมดความหมายไปเลยหรือเปล่าครับ ถ้าไม่มีเทคโนโลยี AC ของเทสลามาช่วยส่งพลังงานไกล
ใช่เลยค่ะ พลังงานศักยภาพสูงจากแหล่งที่อยู่ไกลๆ เนี่ยแทบจะถูกมองข้ามไปเลย เพราะเทคโนโลยี DC มันไปไม่ถึงจริง ๆ ค่ะ
ๆ ของอเมริกาเองเหรอครับ อย่างที่เรารู้กันว่าอเมริกาเป็นมหาอำนาจได้ ส่วนหนึ่งก็เพราะอุตสาหกรรมที่แข็งแกร่ง
ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะ คือถ้าศักยภาพการผลิตมันจำกัด เพราะข้อจำกัดของไฟฟ้า DC เนี่ย ลองนึกถึงช่วงสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ที่อเมริกาถูกเรียกว่าเป็นคลังแสงแห่งประชาธิปไตยนะคะ
อ๋อ ที่ต้องผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์มหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ การระดมกำลังผลิตขนาดนั้นถ้าไม่มีโครงข่ายไฟฟ้า AC ที่มันเสถียรแล้วก็ครอบคลุมทั่วถึงแบบที่เทสลาผลักดันเนี่ย มันอาจจะทำไม่ได้ หรือทำได้ยากกว่านี้มาก ๆ เลยค่ะ
แปลว่าศักยภาพในการเป็นมหาอำนาจก็อาจจะลดลงไปเยอะเลยสินะครับ แล้วพวกพื้นที่ชนบทห่างไกลล่ะครับ คงไม่มีไฟฟ้าใช้ไปอีกนานเลย
แน่นอนค่ะ ความเหลื่อมล้ำระหว่างเมืองกับชนบทก็จะสูงขึ้น การพัฒนาโดยรวมของประเทศก็จะช้าลงกว่าที่เราเห็นในประวัติศาสตร์จริงเยอะเลยค่ะ
ฟังดูแล้ว การต่อสู้ของเทสลาเพื่อระบบ AC นี่ มันมากกว่าแค่เรื่องเทคนิคจริง ๆ นะครับ
ใช่ค่ะ มันคือการต่อสู้เพื่อวิสัยทัศน์ เพื่ออนาคตที่เชื่อมต่อถึงกันหมด ถึงแม้จะโดนโจมตีโดน discredit เยอะมาก แต่สุดท้ายชัยชนะสำคัญสำคัญอย่างการให้แสงสว่างในงาน Chicago World Fair ปี 1893
อ๋อ งานนั้นดังมากเลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่ไนอาการาที่ใช้เทคโนโลยี AC ส่งไฟฟ้าไปได้ไกล ๆ เป็นครั้งแรก ๆ นั่นแหละค่ะ คือจุดเปลี่ยนที่พิสูจน์ให้เห็นเลยว่า AC มันเหนือกว่าจริง ๆ
แต่เรื่องของเทสลาเหมือนจะยังไม่จบแค่นั้นนะครับ แม้กระทั่งหลังจากที่เขาเสียชีวิตไปแล้ว งานวิจัยของเขาก็ยังมีความสำคัญมาก ๆ อยู่
ถูกต้องค่ะ หลังจากเทสลาเสียชีวิตในปี 1943 นะคะ ทาง FBI กับหน่วยงานพิทักษ์ทรัพย์สินคนต่างด้าว หรือ Alien Property Custodian เนี่ยเขาเข้ามา
หน่วยงานพิทักษ์ทรัพย์สินคนต่างด้าวคืออะไรครับนั่น
เป็นหน่วยงานที่ตั้งขึ้นช่วงสงครามโลกนะคะ เพื่อดูแลทรัพย์สินของคนที่ถือว่าเป็นพลเมืองชาติศัตรูในอเมริกาตอนนั้น เขาก็เข้ามายึดเอกสารงานวิจัยของเทสลาไปหมดเลย
ยึดไปทำไมครับ
หลักๆ เลยคือเรื่องความมั่นคงของชาติค่ะ เพราะงานวิจัยของเทสลามันล้ำยุคมาก โดยเฉพาะไอเดียเรื่องการส่งพลังงานแบบไร้สาย หรือแม้กระทั่งแนวคิดที่ฟังดูน่ากลัวอย่างรังสีมรณะอะไรพวกนั้นนะคะ
อ๋อ รัฐบาลกลัวว่าข้อมูลจะหลุดไปอยู่ในมือข้าศึก
ใช่ค่ะ เขาก็เลยยึดมาตรวจสอบมาศึกษาเอง ซึ่งการกระทำนี้มันก็สะท้อนให้เห็นนะคะว่า แม้แต่รัฐบาลเองก็ยังมองว่างานของเทสลามันอัจฉริยะ แล้วก็อาจจะเป็นภัยได้ถ้าตกไปอยู่ในมือคนอื่น
โหชัดเจนเลยนะครับว่าถ้าไม่มีเทสลาเนี่ยโลกเราคงต่างไปมาก ๆ เลย คงเป็นโลกที่แบบว่า กระจัดกระจายกว่าพัฒนาช้าค่าไฟก็แพง อเมริกาเองก็อาจจะไม่ได้เป็นมหาอำนาจอย่างทุกวันนี้
อืม จริงค่ะ
ต้องขอบคุณวิสัยทัศน์ของเขาจริง ๆ ที่มองไปไกลกว่าแค่ยุคสมัยของตัวเองนะครับ
ใช่เลยค่ะ และการที่รัฐบาลสหรัฐตัดสินใจยึดงานวิจัยของเขาไปศึกษาต่อยอดเอง หลังเขาเสียชีวิตนี่แหละค่ะ ยิ่งเป็นการตอกย้ำเลยว่า เขามีความสำคัญแล้วก็อัจฉริยะมากแค่ไหน